โอ้ย
นี่ตัวตัวเดียวนี่
บวยพี่ถามโอ้ยพี่
เบิ่งก่อนตัวเนาะผู้ใดบ่ฮู้จักบ่ได้บ่ได้นับเนาะ
เสียครับเสียครับ โอ
โอ้โห้ สามสาม
ยจำจำจำเลยจำเลยแหลมเลย
โอ้ โอ
เตะมาเตะมาเตะมา
แหลมเล้ยแหลมเลยแหลมเลย
โอ้แหลมเลย
ย่างปลาไทยบัวแดง
โอ้ยแจกโอ้ยสวย
แหลมเลย
เอ้ย
แหลมเลย
บ่ได้เผาหรอก
ย่างมาไทยบัวแดง
ไม่บ่ได้เผาหรอกไอ้บ่ได้เผาหรอก
เขาในฝีมือดับไหนโอ
จับจับหน่อยสิจับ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 
ปล่อยวะ
้ย
บ่ได้เผาหรอกบ่ได้เผาแมงมารัดที่เหมือนบ่ได้บ่ได้
ไล่เสือปล่อยขึ้นน้ำ
สามตัวครับผมวันนี้นะครับ
นะ
ยังไม่ยังไม่จบยัง
บ่
เอายังไม่จบครับ
ไม่จบ
อันนี้แค่
ยังไม่จบ
บ้างเดียวครับผม
ยังไม่จบ
เฮ้ยบังตกไป
เทเลยอาจารย์
แล้วเอามือออกให้เป็นงู
แต่ว่าปล่อยลงน้ำเด้ไอ้ที่ว่ามันบาป
งวย
<laughs> นี่ถือว่าเอาไว้อย่างมันบาป
ฮึบ
เอ้ยโอ้
เฮ้ย
ตัวเดียวนี่
โห หนึ่งตัว มีไหม
สี่อยู่
โอ้นี่ตัวเดียว
โอ
หนึ่งตัว
โอ้ยสี่ตัวก็
้ย
แล้วอีก
เหลือเฟือแล้ว
อีก
มี
อีกอีก
โอ้มันยัง
อีก
อีกบ้างเหรออีกบ้าง
มีอีก
มีครับ
อีกบ้างอีกบ้าง
มีอีก
มีครับ
อีกโอ้โห
มีอีกโอ้
โอ้โ
อันนี้
ดูถูก
ห
เพิ่ง
นะ
โอ
เอาขึ้นมาแค่สามบั้งนะค้รับ ตอนนี้
โอ้โห
สามบั้งได้สี่ตัวแล้วนะครับ ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้อีกนะครับ
สมควรสร้างปูมาจาก
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ใหญ่ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าใหญ่กว่านิ้วโป้นะครับ
จังหารอยู่แม่ปูมาบักไก่มาจากจังหารเลยมาบักโยเซฟเลยแต่ปูมาส่ง
โอ้หมานเลยหมานนะฝันดีนะมึงฝันนะฝันไม่ถืออะไรใช่ไหมฝันยังนะเขาฝันไหม
นี่ตัวเองถามมันเฮ็ดแบบนี้ตัวได้บอกไว้นี่เดี๋ยวไปหาเฮ็ดเอา
อีกแล้ว
บัวเที่ยงเรามามือมือ
เห็ดเป็นเบิดหลับต้องมาสอนเราเรื่องมันนี่
นี่คิดนี่
เออ
อืมเอาเสียงกันรถเจ้า
อ๋อศึกษามาดีแล้ว
แผนกทฤษแผนกทฤษฎีนะท่านคุณน่ะ
ใช่ไหมอาจารย์
ว่าอันนี้ขึ้นหนักเลยลองจับลองหนักเลย
เออ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเป็นหลายตัวเลยนี่
นั่นประคอ
เออ
หลายตัวเลยแมน
ป่ะนั่นประคอป่ะ
ใจเย็น
นั่นประคอเลย
โอ้ยหลายตัวเนี่ยนี่หนักมากเลยหนักเกิน
ๆลงเย็นดิ
ตัวใหญ่นะตัวมันตัวใหญ่วะนี่
เออหนัก
เท
ฮึบ
เนื้อโอ้ยใหญ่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 
โอ้ ย โอ้ โอ้
ใหญ่กว่าเลยใหญ่กว่าหมูเลยเนี่ย
โอ้ยแม่งไงหนัก
บ้า
โอ้
เลย
ดภรรยาใช่ปะภรรยาด้วยไงนี่เนี่ย
แก้ว
บ้า
ป๊าดตัวใหญ่สุดเลยครับเนี่ย ตัวนี้น่าจะอายุเยอะพอสมควรอยู่นะครับ
ไงดี
บ่ละ
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
มีหูวะมีหูวะมีหูวะ
ปีหนึ่งเหรอ
ผ่านผิดเลยจากการขาดแล้วนี่ขาดแล้วนี่มันจะกิน
มีหูไหม
เดี๋ยวมันจะไปอีก
เงียบไหล
บอกคุณมันขาดเลย
โอ้
วันนี้นะครับเราอยู่
เราไปปล่อยโลละ
เราอยู่ที่ไร่ลายสือนะครับ
มึงขาดมึงไปไปอีกอะไรไปอะไรหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้า
อากาศสบายๆนะครับของสำหรับวันพุธที่ 26
ไม่ครับสองตัวสามตัว
โอ้ยเจ๋วมากตู้เจ๋วมากน้องรัก
มกราคม พศ 2565 นะครับสามบั้งนะครับเอ่อใส่โดย
ป้าโถ
นี่นี่นี่
บังลันบ่บังไฟ
ใส่โดยพี่ตุ๊นะครับคีตศิลป์นะครับอ่า
เมื่อไหร่มันเผาแมงสิเมื่อไหร่
สาสามหรือสี่เมื่อกี้
เมื่อไหร่มันจะตัว
เมื่อกี้แค่สามใช่ไหมเมื่อกี้แค่สามท่อนะครับ
แล้วนี่ใส่ได้ปะ
ตัว
คือตัว
สามท่อนะครับ
แล้วนี่ใส่ได้กี่ตอนมา
เหยื่อหอยเปล่า ยายาเหยื่ออะไร
ครับโอ้โห
เหยื่อเหยื่อปู
ปูปูนี่เหยื่อปูนะครับกำลังการงานสร้างกี่ตัวสรุปแล้วอาจารย์ปุ๋ย
หานหานตวน
ห้าห้าตัว
ผ่านตัว แต่ตัวตัวนี้มันตัวตัวนี้มันโลนึงมาเนี่ย
หานตวนห้า ห้าตัว เฮ้ย
เออเอาตัวตัวตัวหยิบ
มีหูเนี่ย
โอ้ยครึ่งโลเลยตัวนี้แม่งใหญ่
หยิบตัวใหญ่ตัวใหญ่โชว์เลยโชว์เลย
มันใหญ่เกินไป
ใหญ่
โอ้ย
จับดิ
บอใหญ่ครึ่งโล
ใหญ่มากเลย
อันนี้ประมาณ
ฮะตัวใหญ่ถึง
ป้าโลโลหรือไงน่ะ
ถึงถึงไหมไหนไหนได้ไหม
พูดอะ
ครึ่งโล
ประมาณประมาณแปดขีดบอก
จับด้วยจับหูมันนะ
แปดขีดไหม
เกินเกินครึ่งโล แปดแปดขีดตัวนี้
เอาเอานั่นกันถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เพราะเคยชั่งอยู่ที่บ้านแบบนี้แหละ อันนี้ประมาณกิโลครึ่งเนี่ย
หมดเอ้ยตัวนั้นเห็นไหมนั่นใส่สามอันเนี่ย
โลละสามร้อยเด้อปลาไหลเนี่ย
อ่าโอ้ยหมานครับ
สั่งอะไรไหม
นี่ที่ที่นาพี่นิดลายสือนะครับ
เหยื่อมัน
ที่ใส่ อันนี้ใส่เมื่อตอนเย็นเมื่อค่ำนะครับก็
ไล่ลายสือว่าที่นาไล่ลายสือ
ไล่ลายสือ เออที่นาเออที่ไร่ลายสือนะครับ ก็
ขาเลยขาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปไปอีก
ตัวนี้เพิ่งเพิ่งเอาขึ้นมาสามนะครับ แต่ว่าเอาใส่ไว้ใส่ไว้เยอะอยู่ครับ
เดี๋ยวเปล่า
แต่ว่าก็ค่อยๆเอาขึ้นมา
มากูขายกูขายมา
เดี๋ยวค่อยๆ
ขายกูจะขายเอง
ตามเอาเก็บขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะ
มันมีไหมอ่ะ
มัดดีๆมัดดีๆเด้อหลุดเด้อ
อัปเดตความคืบหน้าให้
มาเนี่ยเบาขาเลยขาตัวนี้แหละ
ทราบแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวไม่ใหม่ครับมันจะเย็นเย็นเย็น
เอาไหมแม่ปุ๋ยมึงเอาไหมแม่
บอยหานั้น
ย่าบาดแต่บ่แดง
ขาเลย
แต่
ทุบหัวบ่
บอป้าปุ่นป้า
ต้มต้มเป็ดบ่
เกือบโล
เอาอะไรต้องเปลี่ยนป่ะต้องเปลี่ยนปลาไหลป่ะผัดเผ็ดป่ะอืม
ป้าพัดเปียตัวตัว
อาจารย์
เอาเอา
ต้มเป็ดนะมันต้อง
ความอัน